พี่โตประจำรุ่นส่วนใหญ่หน้าเด็กลงอาจจะแบบเราอยู่กับเด็กอะทุกคนเราก็จะแบบเด็กลงอะ <laughs> เรายิ่งอยู่เรายิ่งไม่อยากแบบคือตอนหนูจำได้ตอนหนูอยู่มหาลัยหนูอยากดูแบบว่าดูโตเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเข้ามหาลัยแล้วเราอยากดูแบบเป็นสาวอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราเริ่มอยากเป็นสาวไปสักระยะหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าเราอ่อมแก่ <laughs> หมายถึงว่าเฮ้ย แบบเริ่มไม่อยากเริ่มแบบว่าพอมีแบบพอเราเริ่มอายุ22 23ในมหาลัยก็จะปี4แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเจอน้องปี1ปี2ที่เป็นรุ่นน้องอ่ะ ก็รู้สึกว่าอุ๊ย อยากเด็ก <laughs> แล้วยิ่งหนูอยู่ในวงที่แบบมีแต่เด็กแล้วก็จะอยากเด็กอ่ะ ใช่ปะ เป็นเหมือนกันทุกคนจริงๆว่าเข้ามาอะไรอยากโตใช่เพราะว่าตอนที่อยู่มัธยมอ่ะหนูอยู่โรงเรียนที่แบบเขาห้ามแต่งหน้าห้ามทำผมห้ามแต่งตัวทุกคนเหมือนยุคสมัยเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่ตอนที่อยู่โรงเรียนอะคือแบบหน้าสดไปเรียน แล้วเหมือนเราไม่เคยได้แต่งตัวใช่ไหมเข้ามหาลัยแล้วแบบอุ๊ยแล้วได้แต่งตัวไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบตื่นเต้นแต่ว่าพอทำไปสักระยะแล้วก็จะเริ่มแบบอุ๊ยอยากกลับไปดูเด็กอีกแล้ว <laughs> วันนี้เราข่มขู่น้องเอล ในหลักฐานไม่มีหลักฐาน <laughs> ในวงมีเด็ก13ด้วยจริงทุกคนเราแบบแล้วหนูว่า หนูไม่ค่อยได้อยู่กับรุ่น4ใช่ไหมเพราะตารางงานหนูอยู่แบบไม่ค่อยตรงกับน้องเพิ่งมาตรงกันอะไรเงี้ย แล้วเพิ่งเห็นรันมาอยู่กับ ปลายฟ้าแล้วรันมาคุยกับปลายฟ้าเรื่อง Roblox ทั้งวัน <laughs> แบบว่าหนูนั่งเล่นโทรศัพท์เดินเดินอยู่เนี่ยแล้วก็เห็นบทสนทนาเราต้องไป ช่วยเด็กเสื้อเหลืองช่วยเด็กเสื้อดำแล้วหนูก็ กำลังประมวลหนูก็ประมวลผล ต้องไปช่วยใครเหรอแล้วก็อ๋อ หนูบอกว่า99 day เหรอแบบว่า day Roblox อะทุกคนแบบใช่โอ้โห ทั้งวัน แต่หนูก็คือหนูก็เล่นไง99 day อะแต่ว่าแบบไม่เคยไม่ได้ เหมือนแบบคนชวนก็เล่นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่า ทุกวันเลย รันว่าเลี้ยงเด็กจริงรันว่าเหมือน รันว่าเลี้ยงเด็กอะ <laughs> ใช่ อยากมาโชว์ Roblox จริงครับ แต่หนูเล่น99 day ได้300กว่าวันแล้วทุกคน